สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่กับผมบ่าวชาคนเดิมนะครับ วันนี้บ่าวชาก็พาเพื่อนๆมาดูต้นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ก็ที่ปลูกไว้กับริมสระน้ำนะครับ วันนี้ก็ที่จะพาเพื่อนๆมาดูก็คือ การติดตามการติดตาแล้วก็การเสียบยอดของ ต้นมะม่วงพันธุ์อื่นนะครับ ที่นำมาเสียบไว้นะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ ก็เป็น กิ่งของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยคือกิ่งน้ำดอกไม้สีทอง นะครับ ก็ เสียบไว้ได้1 ปีนะครับ ก็แตกยอดออกมานะครับ พอแตกยอดออกมาก็กลายมาเป็น ทลายมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ จริงๆแล้ว ก็ เป็นทลายที่ใหญ่นะครับ แล้วก็แต่ว่าเขาแก่จัดนะครับ ก็เก็บไปบ้างเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เริ่มออกกิ่งตัดออกยอดให้เราเห็นนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับออกยอดให้เราแตกกิ่งเสียบกิ่งไว้ นะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเสียบยอดเข้าไปแล้ว เราก็ได้กิน น้ำดอกไม้สีทองเพิ่มในต้นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ เพื่อนๆ นี่ก็หนึ่งกิ่งนะครับ นี่ ทางนี้ก็จะเป็น กิ่งน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เดี๋ยวมาดูกิ่งนี้นะครับเพื่อนๆ กิ่งนี้ก็ เป็น ฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆ เป็นฟ้าลั่นนะครับ ที่นำมาเสียบไว้กับกิ่งต้น โชคอนันต์นะครับ เพื่อนๆก็อันนี้ได้ไม่ถึงปีนะครับ นี่ เทปพันกิ่งยังไม่ ดึงออกเลยนะครับเขาก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็เป็นยอดให้เราเห็น นะครับ เดี๋ยวอีกต่อไปเขาก็คงจะแตกยอดเติบโตแล้วก็จะออกช่อดอกเป็นฟ้าลั่นให้เราได้กินต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็ต้นเดียวก็จะมี หลาย สายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการ เสียบยอดหรือว่าการติดตานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเพื่อนๆสามารถนำไปทำได้นะครับ ก็ทำแล้วก็จะมีมะม่วงต้นหนึ่งก็จะมี มะม่วงให้รับประทานได้หลายชนิดนะครับ เพื่อนๆก็แต่ละกิ่งนะครับ แต่ละก้านเขาก็จะ ให้เราได้กิน นะครับ ก็ การเสียบยอดนะครับ หรือว่าการติดตาการขยายพันธุ์มะม่วงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไป ชมในคลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ที่ได้ นำเสนอเพื่อนๆไปในแล้วนะครับ ก็สามารถไปเปิดดูได้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านและขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียงในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ